เราจะต้องทำด้านในก่อนใช่ไหมครับ นี่คือข้อสังเกตนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สมมติถ้าเกิดเป็น จี ศูนย์ ใช่ไหม ถ้าเกิดเรายังคิดไม่ออกนะ เมื่อก่อนพี่นกคิดไม่ออกเหมือนกันนะ ทำไง ให้เขียน จี เอ็กซ์ ก่อน แล้วเราก็เขียน จี ศูนย์ อีกรอบหนึ่ง มันก็คือการแทนแทน x เท่ากับศูนย์เนาะ ตรงไหนมี x แทนตรงนั้นด้วยศูนย์ เพราะฉะนั้น g จี ศูนย์ ก็จะได้หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เปลี่ยนจาก จี ศูนย์ นะครับ ให้กลายเป็นหนึ่งนะครับ เราก็ต้องหา เอฟ หนึ่ง ใช่ไหม เพราะว่าเราให้ จี ศูนย์ เป็นหนึ่งแล้วใช่ไหมอ่า ทีนี้ถ้าเกิดงงนะ เราไม่รู้ทำไงเขียน เอฟ เอ็กซ์ ก่อนนะครับ แล้วเราก็เขียน เอฟ หนึ่ง อีกรอบหนึ่ง มันก็จะได้ลบสองนะ เพราะฉะนั้นสี่เหลี่ยมรวมนะครับ เอ่อ f ของฟังก์ชัน จี ศูนย์ เนี่ยก็จะได้เท่ากับลบสองนะครับ ก็ไม่เห็นยากเลยพี่นก ใช่ครับ ไม่ยากนะครับ อันนี้พี่นกเชื่อว่าพวกเราน่าจะมีพื้นฐานอยู่แล้ว แต่ว่าอ่ะให้ดูอีกอันนึงนะ พี่นกถ้าเกิดเขาให้ข้างในเป็น เอฟ ศูนย์ ล่ะ ก็ดีแล้วเนาะก็ดีแล้วนะ <laughs> เราก็ทำ เอฟ ศูนย์ ก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ เมาส์ปากกาบั๊กโอเค เราก็หา เอฟ ศูนย์ ก่อนใช่ไหม ทำในวงเล็บก่อน เราไม่รู้ทำไง เราเขียน เอฟ เอ็กซ์ ครับ เอฟ เอ็กซ์ เป็นตัวนี้ เอฟ ศูนย์ แล้วก็แทน x ด้วยศูนย์ ก็จะได้ เอฟ ศูนย์ เป็นลบห้า ทีนี้เราก็แทน เอฟ ศูนย์ ด้วย ด้วยลบห้านะครับ ถ้าเกิดเรางงอ่ะเขียน จี เอ็กซ์ ครับ เขียนเยอะๆครับ ถ้าเกิดงง อ่ะแล้วเราก็แทนลบห้าเข้าไปนะ ลบห้ายกกำลังสองลบห้าคูณกันสองตัวได้ยี่สิบห้านะครับ ไม่ใช่ลบนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้เท่ากับลบยี่สิบสี่ใช่ไหมครับ เราหาข้างในก่อนนะครับ ก็คือลบหนึ่ง เราไม่รู้แทนยังไงนะ เรามองไม่ออกไม่เป็นไร เขียน เอฟ เอ็กซ์ หรือถ้าเกิดใครมองออกแทนเลยนะ ไม่ต้องเสียเวลาทำแบบพี่นกนะ อ่า วิธีนี้เหมาะกับคนที่แบบงงง่ายนะ อ่า มันก็จะได้เท่ากับลบลบ เอ่อ เป็นลบแปดนะ ทีนี้ เราก็แทนลบตัวนี้นะ f ของลบหนึ่งเนี่ยเป็นลบลบแปดนะ อ่า ถ้างงก็เขียน เอฟ เอ็กซ์ อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็เอา เอาไปแทนนะครับ อ่า อันนี้แปดนะ แปดนะ พี่นกอาจจะเขียนตัวเลขแปลกๆนิดนึงนะ <laughs> เลขแปดพี่นกนะ ตรงนี้นะ ไม่ใช่เลขสามนะ ดูผิดนี่จบเลยนะ นะครับ อ่า ก็ ก็จะได้ลบยี่สิบเก้าไหม เอฟ โอ จี คืออะไรครับ เขาให้เราหา f วงเล็บ จี เอ็กซ์ ใช่ไหม ทำด้านในก่อน ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะ แทน g ไปก่อน g เป็นอะไรได้บ้าง เป็นลบสาม หมายถึงว่าค่าที่แทนนะ เป็นลบสาม โอเคแทนไปก่อนนะอย่าไปคิดอะไรเยอะแทนเป็นหนึ่ง แล้วก็แทนเป็นสองใช่ไหม เอออย่าเพิ่งคิดอะไรเยอะแทนไปก่อน เอ่อแทน x เป็นลบสามนะครับได้ออกมาเป็นค่าสองเนาะโอเคอ่ะก็แทนเป็นสองเฮ้ย ได้เป็นสอง ได้เป็นหก ไม่ต้องคิดอะไรเยอะทำต่อ เราเอาตัวนี้นะ ไปแทนนะครับในฟังก์ชัน f อีกรอบหนึ่งนะ เขียนทุกตัวเลยนะไม่ต้องคิดอะไรเยอะเขียนไปเลยเดี๋ยวมันก็ออก อ่ะตัวนี้ได้ สอง ทีนี้ครับ เราเนี่ย แทน f ด้วยสอง เราได้ y เป็นเท่าไหร่นี่ไง เราได้ค่าเป็นเท่าไหร่เราได้ค่าเป็นศูนย์ถูกไหม f สองเป็นศูนย์นะ f สองเป็นเท่าไหร่ f สองก็เป็นศูนย์เนาะ เราแทน g สองด้วยหกนะ ไปดู f นะอย่าไปดู g นะ มีไหมครับมีพิกัด x เป็นหกไหม เออไม่มีเนาะ เออ เพราะถ้าเกิดหกก็ไม่มีแล้วใช่ไหมน้ำในแก้ว <laughs> ไม่เกี่ยวนะเออหายหมดนะครับ ต้องรอเช็ดไม่มีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไม่สามารถแทนได้นะมันก็ไม่มีคำตอบนะตัวนี้ ทีนี้เวลาตอบก็เหมือนเดิมนะ ค่าแรกที่เราแทนคือค่าอะไรครับ คือลบสามเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเขียนในพิกัดเนี่ยเราจะต้องเขียนพิกัดแรกที่เราแทนคือ ลบสาม แล้วหลังจากแทนเราจะได้ผลลัพธ์เป็นอะไร ค่าสุดท้ายคือศูนย์ เพราะฉะนั้น f gx ของตัวนี้ได้สาม ศูนย์เอ้ยไม่ใช่ลบสามกับศูนย์ และได้แทน x นะครับเป็นหนึ่ง หลังจาก ผ่านฟังก์ชันมาสองรอบ จะได้ค่าออกไปเป็นศูนย์ใช่ไหมตัวนี้ เออเพราะฉะนั้นเนี่ย f o g นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ สาม ศูนย์ แล้วก็หนึ่งกับศูนย์เนาะอ่ะที่ถ้าเกิดเป็น G O F ล่ะ ก็เหมือนเดิมครับทำด้านในก่อนใช่ไหม เออเพราะว่าเวลาเราสั่ง คำสั่งที่อยู่ด้านในสุดมันจะสั่งก่อนใช่ไหม อ่ะเพราะฉะนั้นเราหา f เลย ค่า x ที่เราแทนได้เป็นอะไรบ้างเป็นลบสามเป็นศูนย์เป็นสอง นะครับแทน x เป็นหนึ่งได้ค่าเป็นเอ้ยไม่ใช่แทน x เป็น ลบสามได้ค่าเป็นหนึ่ง แทนเป็นศูนย์ได้ค่าออกมาเป็นสี่เนาะ แทนสองได้ค่าออกมาเป็นศูนย์นะ โอเคเราก็ยุบรวมให้เหลือหนึ่งใช่ไหมครับเพราะว่าเราแทน f ลบสามเท่ากับหนึ่ง นะครับตัวนี้ก็เป็น จี สี่ อันนี้ก็เป็น จี ศูนย์ ถ้า G skill ก็ยี่ห้อแรมเนาะ อะไรครับเนี่ยใช่ไหม อ่า ทีนี้เราก็ไปดูพิกัดเอ่อฟังก์ชัน g นะ นะครับ เราสามารถแทน x แล้วมันออกไหม ออกครับ ออกเป็นสองเนาะ แต่อย่าดูฟังก์ชันผิดนะ อย่าไปดู f นะ มัน g แล้วนะ เอ่อ แทนเป็นสี่ออกไหม ไม่ออก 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 นะครับ ไม่มีคำตอบนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย เราสามารถวาดเป็นรูปก็ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ก่อน นะครับ <coughs> คือคือ <coughs> การวาดเป็นรูปก็ดีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นกเดี๋ยวพี่นกอธิบาย แต่ว่ามันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะ ส่วนตัวพี่นกไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเราใช้แล้วเรา มันง่ายก็โอเคนะ แทน g เป็นศูนย์ได้ไหม ก็ไม่ได้แฮะ แสดงว่าไม่มีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยได้อันเดียวเลยครับ ที่เราแทนเข้าไปนะครับ เป็นลบสาม ออกมาเป็นสองเนาะ เราได้อันเดียวเลยนะสำหรับ G O F หา F O G นะครับ F O G F O G X เนาะ เราหา G X ก่อนนะ เอา G X มาแทนนะ G X เป็น x ใช่ไหมครับ ทีนี้ f x เราได้มาเป็นเท่าไหร่นะ ตัวนี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราต้องการหา f ของ root x นะ เราก็ต้องซ้อน root เข้าไปอีกทีนึงใช่ไหมครับ ซึ่งระวังนิดนึงนะ เราต้องเปลี่ยนให้กลายเป็นเลขยกกำลังนะ มันทำแบบนี้ไม่ได้นะ อย่าง อย่าง root สามเนี่ย มันก็จะกลายเป็น x ยกกำลังหนึ่งส่วนสามนะ root สองก็กลายเป็น x ยกกำลังหนึ่งส่วนสองใช่ไหม <coughs> มันก็จะซ้อนกันแบบนี้ เลขยกกำลังซ้อนกัน เอาเลขยกกำลังไปคูณกันเนาะ มันกลายเป็น x ยกกำลังหนึ่งส่วนหกนะ หรือรากที่หกของ x นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยระวังนิดนึงนะ ถ้าเกิดเขาหาโดเมนนะ เขาบอกว่าให้หาโดเมนใช่ไหม พี่นกบอกว่าอะไรนะ ถ้าเกิดมันเป็นรากที่เลขคู่ของ อะไรก็ตามเนี่ย ข้างในเนี่ย จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้น x จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นโดเมนของฟังก์ชันนี้เป็นอะไรครับ เอ่อ เอ่อ ตั้งแต่ศูนย์ไปจนถึง infinity บวกใช่ไหมครับ